ใครมีหน้าที่ที่จะต้องทำพรบแล้วถ้าไม่ทำมีบทลงโทษอย่างไร ผู้ที่มีหน้าที่ที่จะต้องจัดทำพรบก็คือเจ้าของรถ ผู้ครอบครองรถไม่ว่าจะเป็นในฐานะเป็นรถของเราเองหรือในฐานะของผู้เช่าซื้อและรวมถึงผู้ที่นำรถจดทะเบียนในต่างประเทศเข้ามาใช้ในประเทศด้วยค่ะ หากเราไม่ทำพรบจะมีบทลงโทษอย่างไรนะคะหากมีการฝ่าฝืนไม่จัดให้ทำประกันพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า แก้ไขเพิ่มเติมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เนี่ยจะมีโทษโดนปรับนะคะไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทรวมถึงบุคคลที่ขับขี่รถที่ไม่มีพรบเอารถที่ไม่มีพรบมาใช้นะคะก็จะโดนโทษปรับ หนึ่งหมื่น บาทเหมือนกันค่ะดังนั้นนะคะอย่าลืมอย่าขับรถที่ไม่มีพรบหรือพรบขาดค่ะ ขอบคุณข้อมูลจากคปภหนึ่งหนึ่งแปดหก ครูเอ๋วัชราวลีทีมงานอาจารย์แดงค่ะ